สวัสดีค่ะแซ่บแบบมัมมาแล้ววันนี้นะคะ ติ๊กพาคุณมากินยำแหนมค่ะ ติ๊กอยู่เยอรมันนะ แต่ติ๊กกินยำแหนมนะคะ กินยำแหนมที่เยอรมันนะเบอร์ลินนะจ๊ะนี่ค่ะ พอดีว่าติ๊กไปไทยปาร์คมานะคะเนาะไปหาของกินค่ะแซ่บๆหลังจากที่เฮ็ดงานเมื่อยไปทั้งอาทิตย์เนาะก็ไปได้ยำแหนมมาค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากเลยคุณเห็นไหมอืมอยากจะบอกว่าทุกตารางเมตร ทุกตารางนิ้วในอาหารจานนี้ มันสุดยอดเป็นสวรรค์สำหรับคนไทยที่อยู่ต่างแดนนะคะเนาะบ้านเราก็อาจจะเป็นอาหารธรรมดาธรรมดา แต่คนไทยที่อยู่ต่างแดนความรู้สึกเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ ก็คือมีความสุขค่ะในการกินเนาะนี่ค่ะเห็นไหมยำแหนมนะคะยำแหนมค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นผักแก้มของติ๊กนะคะนี่ค่ะ ผักนะคะเนาะโอเคค่ะ เราไปกินยำแหนมด้วยกันเลย สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้วแต่หัวเราะค่ะ บอกเจ้าของในกล่องว้าว beautiful girl สามีหัวเราะค่ะ <laughs> ย่องเจ้าของค่ะคุณ นี่ค่ะมื้อนี้ติ๊กได้กินยำแหนมนะคะยำแหนมเห็นไหมอืมเห็นไหมคุณ ติ๊กไปไทยปาร์คมาจ้ะสวรรค์ของคนอยู่เมืองนอกนะคะเนาะนะแต่เป็นอาหารบ้านเฮากับธรรมดาบ้านเฮามันก็หากินได้ง่ายๆเนาะแต่อยู่นี่คุณหากินไม่ได้ง่ายๆนะ เราต้องไปอ่าที่พิเศษเหมือน specialized area นะคะคือเราต้องไปที่แบบที่เขาจัดงานอะไรอย่างเงี้ยไทยปาร์คอยู่ที่เบอร์ลินนะคะ แต่ติ๊กไม่ได้ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ไม่ไม่ขออนุญาตถ่ายเนาะเพราะว่าคนเยอะอยู่เกรงใจเขาโอเคค่ะ เรามากินกันเลย แล้วติ๊กก็มีผักแก้มนี่ค่ะ มีสลัดที่นี่แล้วก็สาระแหน่กะหล่ำปกตินะคะ น้ำลายแตกมากค่ะคำแหลกแหกหมานฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ มากๆค่ะ ฟังไทยฟังลาวฟังยุโรปฟังเอเชีย ฟัง ยู เอส เอ มาทานด้วยกันยำแหนมอร่อยอร่อยจ้ะทุกท่าน นี่จ้ะคำใหญ่ๆเลย งัดเข้าไป อืมแซ่บอืมพริกทอด เผ็ดอยู่เด้อ อืมนี่ค่ะคือทอดร้านสายค่ะ ร้านสาวน้องสายเนาะ scd-asmr ขออนุญาตแท็กนะคะ คลิปนี้เนาะ อยากให้นางไม่ได้กินแต่ว่าฝั่งนางอยู่นะไม่มีนะคะอืมเขาทำอร่อยเหมือนเมืองไทยเลยค่ะ อืมอืมสาระแหน่อืม ฟิน อร่อยมากค่ะ อืม หายูโรค่ะ ขนมตาล อันนี้เจ็ดยูโรค่ะ อือฮึ สวัสดีหน่อยไหมคะ อือฮึ ลูกสาว ลูกสาว นี่ค่ะ
เมื่อไหร่กับข้าวหนูจะเสร็จ
อืม <laughs> หุงข้าวให้นางค่ะ หุงแล้วแล้วล่ะ นั่งแบบปลาทูมา ปลาทูสามตัว แซ่บ พอหายคิดถึงเมืองไทยนะคะ นี่ค่ะ ใส่พริกลงไปด้วย อืม แซ่บใจใจ เป็นอาหารที่วันนี้ อร่อย เหนื่อยๆ จากการทำงานได้ไปหาอาหารไทยกิน เพื่อเพิ่มพลังในการสู้งานต่อไปค่ะ อืม แซ่บหลาย อืม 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 หลับตาคือหอบบรรยากาศเมืองไทย <laughs> เพื่อนอหย่างหึ ข้าวคลุกแหนมบ่ยำแหนมบ่ยำข้าวคลุกแหนมบ่ เนาะ ยำข้าวคลุกแหนม อืม อร่อยมากคุณ อืม เอิ้นข้าวคลุกแหนมเนาะ เอิ้นผิดประการใดขอประทานอภัยด้วยจ้ะ อืม ขนมสั่นลูกค่ะ อืม อืมอร่อย โอเคนะคะคลิปนี้จะฝากไว้แค่นี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะแล้วมาเจอกันคลิปต่อไปว่าติ๊กจะพาทานอะไรนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวทาน ข้าวคลุกแหนม ให้อร่อย ก่อนนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อืม แซ่บ อร่อย